สบายดีพี่น้องสุขูสุคน มื้อนี้แม่น้อยกับไป ไปตลาดมาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีจ้าปาลู
ข้าวเมาเขาค่ะ ซื้อข้าวเมามากินพี่น้องเอ้ย
เขากินสุกบ่เลย
เออสุกเรียบร้อย
มีแต่
อืม เฮ็ด เพราะวันว่าอยากกินแจ่วมักเล่นเสียบแต่หมกเฮ็ดแล้วก็แย่อัน
ย่าง
ย่างซีนนั่นแหละ มันก็ท้องไว้
ซื้ออยู่ตลาดบ่
เอาเมาเออ สามสิบพันผู้ใดนี่บ่แม่นว่ามันถึกๆได้เอากิน นั่น ได้ไดข้าวเมาพี่น้อง
แบบกว่าเขาขายในคิวเลย
อืมนี่คือเขาใส่สีเอา หู้แล้วว่าเขาใส่สีไปเป็นเนาะ มัก มักเพชรแดงนะกับมักเพชรลาวนี่ ซื้อมาเสียบเด้อ อันนั้น เอาซื้อเนื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยากกินเนื้อเอาเลยซื้อเนื้อโลหนึ่ง แสนสามสิบกะเออสองร้อยปลายบาทได้ สองร้อย สองร้อยบาทโลหนึ่งสองร้อยบาทสินะ เนื้อเอาสิย่างสิ้นกินท้องมื้อนี้แล้วก็ซื้อเครื่องในเขาต้มสุกแล้วมีเจียวเกลือพร้อม เครื่องในใส่มันพร้อม เดี๋ยวเขาซอยซอยเลยกิน กินกับเจียวเกลืออันนี้ก็ ห้าสิบอันนี้หัน สี่สิบบาทเนี่ย มักเล่น เขาซื้อมาเขาได้ หอมบัวหอมป้อม ห้าบาท เขาเมาอะไรพี่น้องอยากมากนี่ก็สิบอันสิบพันกีบก็เศร้าบาทอะไรนั่นแหละ ท้องทงนี่เด้อนี่นี่นี่มักบวบพี่น้องเอ้ย มักบวบ สิมาออม ออมใส่กบ บวบให้พี่น้องเนี่ย พานพานฮะออมสไปอีตูเนาะแซ่บๆเนาะ
เหมือนสุกเลย
มักบวบมาออมใส่กบห้าพันกีบนี่กัน ห้าพันกับสิบบาทนึงอะไรมันก็หลายสิบบาทหลายเนาะ
ทำบุญกับพักอีโล
อืม
แล้วทำบุญกับพักอีโล
บ่ออมใส่ผักผักอีตูก็หมักบวบแล้วก็แล้วแล้วก็ผักนั่นนะ แล้ว เข้าเด้อไปเอาเคียงมาแม่ไปนัดไป กินข้าวเมาเล่นก่อน อืม อืม ได้เข้าลูกเด้ออืมอยากกินเจียวหมักเล่นนะเอาเอาสองหมากพอละ ล่างก่อนเด้อ ล่างก่อนจัง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินก่อนนี่ หลายโหดซ้ำกินนี่จ้ะ ได้ลาให้ผักกะเพรามันแซ่บขนาดนั้น มีเครื่องในพร้อม โอ้ <laughs> หมอ นัดทานมันนอกแน่นัด ลืมหมอเนาะ อืม น้องนุ่งเอาหมอมาส่งเอาน้ำมาด้วยท้องแล้วก็จะล้างซีนคนเด้อมันเปื้อน เขาต้องได้ล้าง ขอบใจเด้อลุงเอ้ย ขอบใจเด้อเอาหมอมาส่งนั่น เด้ แล้วแล้วเฮาก็สิย่างกินบัดนี้ พอแหละสองตอนนี่กัน เพื่ออันนี้มันได้เครื่องในมันนำเด็ด เออล้างแล้วบอก เออ ข้าวสุกแล้วบ่นังนัดเบิ่งเด้อลูกข้าวสุกแล้วก็ เฮ็ดให้ลูกไว้กับข้าวกับน้ำได้ กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ล้างหอมบัวข่อยเด้อท้องเด้อสิกินกับนี่เด้อ เอาผงนัวมาเกลือมาละลาบพอแหละ เอาบ่ใส่เมียงหลายมันบ่แซ่บใส่หลายเออ บ่บ่บ่ลวกก็ได้เนาะปาดเอามันนี่นะ เอาผงนัวมา อันนี้บี้กับเพี้ยเอาไว้แน่ เผ็ดนัวๆหล่น เอาเข้าเลย
มา
เอาเอาหมดหล่นนะ
หมดเนาะเหลือแต่ของเมียน
หมดหล่นอืมก็จะเอาแม่นล่างหล่น เอือบซีนเอือบไข่ก่อน โอ้ ที่ทางเนาะ มันอยู่ใกล้คนพาลเนี่ยเนาะ อืม นัด แบ่งเข้าไหม ปลาโตหมดเลยเหอะ เอากินทอง สมใจอยาก อยากเขาเมาเนาะ
เด้อ
อ่ะ เขากำลังเฮ็ดของกินของอยากเด้อพี่น้องเด้อน้องนัดกำลังย่างพริกย่างมะเขือย่างมักเล่นสิเฮ็ดเฮ็ดแจ่วมักเล่นสิปิ้งซีนมื้อน่ะก็ถือโอกาสนี้อ่านคอมเมนต์ให้นางทองฟังเลยเด้อคอมเมนต์เขาเว้าให้
สบายดีจ้าป้าลุงเบิดซุผู้ซุคน
คอมเมนต์คลิป เมื่อคืนนี่พี่น้อง
สบายดีตอนค่ำมื้อนี้
เอากินข้าวกันกับอบแบ้กับตำบักหุ่งเมื่อวานนี้อ่านคอมเมนต์ชูเจ้าฟังเด้อเขาว่าว่า
แม่น้อยไปซื้ออบแบ้มา ได้หลายอยู่เลยแหละ
ผ่อนเสียงลงก่อนเห็นเด็กทองกินแล้วขัดตาว่ะเขาว่าซี่เพิ่นว่าซี่เนาะเพิ่นเพิ่นว่าเจ้ากินพลุมพลำมุมมัมโพดคงหิวเนาะท้องเขาอันนั้นเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำหิวนี่แหละแล้วก็ลืมไปสอนเจ้านั้นเจ้าลืมเพิ่นเว้านะเอาเอาป้ามาเถียงกันอยู่ในนี่เลยพี่น้องเอ้ยมีดราม่าแล้วนะอ่าคลิปนี้น้องทองกินอาหารเสียงดังจริงกินมมมุมมามกินเร็วมากสิ่งไหนไม่ดีเราเป็น
โดย
เอฟ ซี ควรบอกควรสอนน้องให้ปรับปรุงแม่นแม่นแม่นก็เพิ่นเนาะเนี่ยเนาะเพิ่นก็เว้าถูกอยู่ให้เจ้านั้นคอยกินเพิ่นบอกนะอย่ากินเมื่อคืนนี่ฮะสงสัยเด็กๆหิวแห้งพี่น้องบ่เด้อเขาสิบอกเด้อหิวแห้งซำได้กะยาเจ้าต้องคอยกินสิหิวแห้งซำได้กะยาเด้อ
โดย
เราต้องคอยกินแล้วก็เบิ่งไม่หั่นบ่เชื่อได้ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นกินเองเนาะนี่ๆๆๆเบิ่งเด้อเวลาเจ้ากินเด้อเอาให้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเองว่ามันมุมมามอีหลีบ่ถ้าเบิ่งเด้อเนี่ยนี่นะคอยไปตัดออกแน่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ฮะคันบ่ตัดออกนี่แห้งขนาดแห้งหนักอีกอันนี้ฮะคอยไปตัดต่อไปตัดออกไปตัดออกอีกได้อันคลิปนี่คันบ่ตัดออกนี่แห้งหนักกว่านี้เท่าเลยถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อเขาเฮ็ดเอาหมูเอาเข้าแบบบ่อันบ่จักหูบ่จักหางอันอยากเกาผมอยากคันหูอยากคันหยังเวลากินนั่นเพิ่นห้ามไปจกหูแหย่หูแหย่ดังบ่ให้เฮ็ดเด้อ
โดย
นี่สอนเพิ่นก็อยากให้เจ้าอันนั้นมีมารยาททางสังคมที่มันดีเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าอันน่ะเพิ่นซังเพิ่นเกลียดเฮาเพิ่นก็ฮักเฮาเพิ่นจังบอกเพิ่นจังสอนผู้ใหญ่นั่นเพิ่นเบิ่งเฮาในคลิปเพิ่นก็เบิ่งแล้วอยู่ในคลิปนั่นเพิ่นเบิ่งแล้วสมเหตุสมผลบ่เพิ่นจังสิเว้าออกมาเด้อให้เจ้าคอยกินคอยย่ำอันนั้นคอยกินคอยย่ำคอยเว้าคอยจาเวลากินห้ามไปแหย่หูห้ามจกหูห้ามจับผมห้ามคันนั่นคันนี้เด้อ
โดย
เพิ่นบอกเพิ่นสอนก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเฮาก็บ่ได้ว่าดอกเนาะทองเนาะขอบมกขอบคุณเพิ่น
โดย
นี่เอาเบิ่งเองว่าคลิปเจ้าหันมันมา หันเด้อ่านนั่นคำบักใหญ่แกจนตาสวดคลิปกินแกงหน่อไม้มีคนเว้าให้เจ้าว่ากินน้องทองจนตาสวดว่า ลืมแม่นบ่ทองเวลากินเนาะ
โดย
ฮะ
โดย เวลากินให้น้องทองลืม
ขอสิปรับปรุง
ขอโทษขออภัยเด้อน้องทองสิปรับปรุง
เนาะ
โดย
ให้เฮานั่นมีมารยาทในการกินบัดยามไปกินร่วมหลายๆคนเฮาจังสิบ่อายเพิ่น ว่านะเพราะว่าอยากบ่อยาก เจ้าก็สิได้ใหญ่ร่วมอยู่ในเรือนข่อยเจ้าบ่ใหญ่อยู่นำพ่ออีกแกดอกเฮากินอยู่นี่เฮาโลกโซเชียลเฮาเฮ็ดคลิปลงให้ทั่วโลกเพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งเฮาเฮาต้องเฮ็ดเฮ็ดอันดีอันจบอันงามเนาะพี่น้องเนาะ สอนน้องเขาเด้อพี่น้องเพิ่นบางครั้งเพิ่นก็ลืมบ่ตีเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยก็บาปเรา บางครั้งก็ลืมแน่เนาะท้องหิวแฮงกันเนาะ
โดย
<laughs> เฮาก็บอกสอนเอาหั่นแหละพี่น้องนี่เด้ให้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่นะเอาเบิ่ง เด้ อันนี้เห็นบ่มาบมาบแล้วค่อยไปไปตัดออกหลายเติบ เพราะว่าโอ้ยบ่จบเลยเนาะค่อยเลยไปเอาออกหลายเติบพี่น้องไว้คันซั่นละแฮง นักกว่าในท้องให้เจ้ากินนะ ค่อยไปตัดเอาให้ได้ ขนาดนี้นั่นมันยังเหลือขนาดนี้เอาคิดเอาโลดแหละท้องเอ้ย เพิ่นบอกเพิ่น นี่เพิ่นสอนนะนี่เด้เพิ่นสอนเจ้าหลายอย่างเลยเพิ่นสอน อันนั้น เอฟ ซี สอนเฮา เพิ่นสอนเพิ่นก็อยากให้ดี บางคนเพิ่นก็บ่ถือสาพี่น้องเอ้ย เอาความกินความอยากบางคน การที่จะให้น้องทอง น้องทองกินคงอ๋อ การที่จะเปลี่ยนน้องทองกินคงเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะ ติดเป็นสันดานไปแล้วเพิ่นว่า ดูรวมๆแล้วคงจะเอาเรื่องน่าดูบอกสอนยากสุดยอดกินอะไร อ่ะ อันกินอะไรขนาดนั้นเขาว่าเจ้าบอกสอนยาก
น้องทองลืม มื้อหน้าน้องทองสิจดจำไว้
เออ สอนยังเลยให้จื้อเพิ่นข่อยขี้คร้านอ่านได้เนี่ยนะพี่ น้องทองกินอะไรคงอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ เอียงหน้าเอียงคอยักไป <laughs> ยักลงไป โอ้ยโอ้ยเขาบา ยัดลงไป ทำปากแจ๊บแจ๊บดูจากหลายๆคลิปแม่น้อยก็ เคยบอกสอน จะไปปรับปรุงตัว เลยเหรอคะน้องทอง จะไม่ปรับปรุงตัวเลยเหรอน้องทองเพิ่นว่า
น้องทองก็ปรับปรุงอยู่จ้า
เรากับความเคยชินของเรานะพี่น้องเนาะเราความเคยชิน แม่น้อย เอ้ย คลิปนี้ทองกินไม่เรียบร้อยเลยนะ คะ นิ้วแทบจะยัดเข้าจนหมดเลยเนี่ยเจ้าเบิ่งเด้อเอา แม่นคนเพิ่นเว้าบ่นานเด้ นั่นเด้ เด้เด้เห็นบอกพี่จักข้างนี่แล้วก็ข้างนั่นเห็นแล้วให้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเองพี่น้องคลิปเมื่อวานแน่ อืมข่อยเมื่อยอ่านคอมเมนต์นะข่อยก็มันหลายโพด ลืมตัวเองอีกแล้วใช่ไหมน้องทอง กับการกินวันนี้มันคงเปลี่ยนไม่ ได้แล้วใช่ไหมน้องทองอันนี้เพิ่นถามนะ กินดีได้ไหมไม่กี่วันตอนแม่น้อยบอกสอนเออข่อยสอนเจ้าวังสองสามวันเองเนาะ เอา เอาเป็นว่าคอยให้เราเบิ่งคลิปเองแล้วก็อ่านคอมเมนต์ให้เราฟังแล้วก็ข้อยก็บอกเราให้เราเปลี่ยนแปลงให้เราปรับปรุงตัวแล้วแต่เราก็ขอเวลาแน่เราก็สิค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง ก่อนสิเข้าคลิปแล้วก็ค่อยลืมบอกเราเมื่อคืนนี่ฮะเรื่องเรื่องของเรื่องเนาะเราก็หิวเอะหิวข้าวแห้งแน่เฮาก็เนาะท้องก็สิบสาม สิบสี่เด้อท้องเด้อเราต้องเปลี่ยนบัดยามเข้าสังคมมาเห็นบอกคนอื่นเขามาเขาท่วงเขาว่าเออนั่นนั่นนั่นนี่เนาะเออก็ยังไทยเราเป็นผู้ดีแน่เห็นบอกเขาท่วงเนาะเขาก็ เขาก็บอกอยู่แล้วเขาก็อันนั้นแหละพี่น้องเขามาเล่นเฮือนข่อยเขาก็ฮู้จักอยู่เนาะ บัดแขกคนข่อยมาเฮือนมาสถานเขาก็อายเพิ่นเข้าใจบ่อืม บอกสอนเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่านคอมเมนต์ให้ฟังแล้วก็ ให้เพิ่นเบิ่งคลิปเอง เพิ่นก็ว่าแม่นความจริงเอาเอาเข้ามือนี่แล้วก็เอาเข้ามือนี่แล้วเอามือนี่เข้าอีก แม่นความจริงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฟังความอยู่เพิ่นก็ ปรับได้ยากแต่ไปยากมันเคยมันมันยากอยู่ในความเคยชินนี่แหละอันสิ่งที่มันยาก สิ่งที่มันยากคือความเคยชินของเรานี่แหละไป ก่อนที่เข้าคลิปข่อยก็ขี้คร้านบอกว่าเด้อคอยเด้อท้องระวังความกินเด้อข่อยก็บ่ได้บอกให้เราคิดเอาเองลองเบิ่งว่าเราสิคิดได้บ่ว่าเราสิฮู้ความขนาดนั้นบ่มีแต่ให้เรา ให้เราเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาเองเนาะข่อยบอกเราตลอดหลายข่อยก็ข่อยก็เจ็บเส้นคือกันแม่นบ่ทองเฮาเว้าหลายเฮาก็ เฮาก็เจ็บเส้นเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นว่าลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้า
บ๊ายบาย